การเม้นกันเป็นร้อยเลยนะครับว่าธีรวุฒิมาจริงเหรอธีรวุฒิมาทำไมนะครับมาจะมาอยู่ตรังเหรอโอ้ยมีคำถามกันมามากมายนะครับบางคนไม่ได้เม้นก็ เข้ามาที่ส่วนตัวของผมพี่อรุณธีรวุฒิมาเหรอนะครับฤดูกาลที่แล้วนี่เป็นดาวซัลโวของสโมสรตรัง FC มีส่วนสำคัญมากเลยนะครับที่ทำให้เราได้ไปเล่นแชมเปี้ยนลีกครับวันนี้เขาอยู่ในที่นี้ด้วยขอเรียนเชิญมาพูดเปิดใจนิดนึงนะครับแล้วก็อาจจะร้องเพลงเจ้าบอมครับขอเสียงปรบมือธีรวุฒิสันปันครับ
ครับครับสวัสดีครับสวัสดีพี่ๆน้องๆเพื่อนๆทุกคนครับสวัสดีครับ ไม่รู้จะพูดอะไรครับคือมาวันนี้ก็คือ มาพักผ่อนครับครับพูดง่ายมากินเหล้า <laughs> มาคือแบบว่าจังหวะมีโอกาสมาก็คือมาด้วยความคิดถึงก็เลยอยากมาจังหวะบังเอิญพอดีมีงานเลี้ยงก็เลยได้ต้องไหลตามเข้ามา <laughs> ครับผมครับผม เอามาแล้วสักเพลง ชอบ เมื่อกี้ไม่กล้าร้องเลยอะร้องเพราะมากเลยอะนักดนตรีอะ เฮ้ยไม่งั้นไม่ได้เป็นนักร้องใช่ไหมล่ะ แต่ลองดูนะว่ามันจะพอหรือเปล่า พูดได้ก็บุญแล้ว ผู้หญิงมีตั้งมากมาย ไซไม่ชอบ ดันไปชอบเธอทั้งที่รู้ว่าเธอ อ้อลอยใจ ใครใครเขาก็รู้ แล้วไซ ไม่ชอบเธออยู่ได้ ผู้หญิงอ้อ มีดีตรงไหนกัน จึงทำให้ฉันหลงไหลได้ถึงเพียงนี้ แต่ผู้หญิงดีๆมีตั้งมากมาย ไซไม่ชอบหรือว่าเราจะชอบของแปลกเธอคงอ้อล้อเก่ง เธอคงตอแหลเก่ง เธอคงแต่งตัวเก่งที่มักจะใช้เวหลายคน เธอคงจะพูดเก่ง จึงทำให้ชายหลายคนหวังเพราะเธอ จนมาถึง วันที่ฉันต้องอกหั เพราะไม่รักผู้หญิงอย่างเธอ แต่ผู้หญิงดีๆมีตั้งมากมาย ไซไม่ชอบหรือว่าเราต้องแปลกถึงชอบ ไม่นึกเลยว่าเราจะเป็นผักนี้ ไม่นึกเลยว่าเราจะชอบของ อย่าเพิ่งหนีกลับกันหมดนะครับทนทนฟังก่อนทนทนฟังก่อน ตัวไม่ใช่คนใต้ครับแต่ใจคนได้ ภาษาอาจจะเพี้ยนๆหน่อย ผู้หญิงอ่อนหลอ มีดีตรงไหนกัน จึงทำให้ฉันหลงไหลได้ถึงเพียงนี้ แต่ผู้หญิงดีๆมีตั้งมากมาย ไซไม่ชอบหรือว่าเราจะชอบของแปลก เธอคงตอแหลเก่ง เธอคงแต่งตัวเก่งที่มักจะใช้ไว้ได้หลายคน เธอคงจะพูดเก่ง เธอคงรู้หัวใจ จึงทำให้ชายหลายคนต้องผิดหวังเพราะเธอ จึงทำให้ชายหลายคนต้องผิดหวังเพราะเธอ ขอบคุณครับขอบคุณครับ